ก็นะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม NoticeKung นั่นเองเว้ยทุกคนครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการรีวิว map ตามพี่คัชชาวันทุเพนั่นเองเว้ยทุกคนครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวนะครับผมทุกคนนะครับคือผมได้รับ inspiration เนี่ยทุกคนนะครับแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากของพี่คัชชา แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยทุกคนนะครับคือผมรู้สึกว่า map นี้เนี่ยมันมีความแบบว่าเหมือน Piggy ด้วยเว้ยทุกคนนะครับผมก็เลยแบบอยากมาลองรีวิวดูนะครับเพราะว่ากูเป็นคนที่เล่น Piggy ได้กากมากๆเลยนะครับทุกคนโอเคครับผมก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปทำการรีวิวกันนะครับ ก็ทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะทุกคนนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคนฮะอ่ะทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ผมทุกคนนะข้าวเนี่ยทุกคนนะครับถ้าอธิบายแบบคร่าวๆเนี่ยข้าวก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมทุกคนนะครับเป็นเมล็ดที่เราใช้หุงไว้ทุกคนนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องไปตกสังกะสีก่อนนะครับทุกคนไม่ใช่ อธิบายคร่าวๆเนี่ยก็คือ Kitty นะครับจะเป็นแนว Piggy ผสมกับอีกเกมหนึ่งเว้ยแต่ว่าไม่รู้อะไรนะครับคือจะเอาเนี่ยในของการ์ตูนเนี่ยทุกคนนะครับเช่นสกูบี้ดูอะไรแบบนี้นะครับผม Peppa Pig SpongeBob อะไรพวกนี้นะครับจากการ์ตูนเนี่ยแบบ Tom and Jerry ที่ทุกคนเห็นนะทุกคนนะครับเขาก็จะเอารวมมาเป็น signature ของในเกมนี้เว้ยทุกคนนะครับแต่ว่าเกมนี้ความแตกต่างเนี่ยทุกคนจริงๆมันก็แตกต่างจาก Piggy อยู่นะทุกคนนะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมไม่เคยเล่นเลยเว้ยทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเว้ย การเล่นสไตล์นะครับก็จะเป็นแนว Granny เว้ยก็คือแนวแบบคุณย่าคุณยายครับทุกคนครับเคยเล่นใช่ไหมเคยดูกันแล้วนะครับผมก็จะเป็นแบบคุณยาย Granny เว้ยทุกคนครับที่เขาแบบจะอ้าปากค้างแล้วก็เป็นคุณยายตัวสูงๆหน่อยอ่ะเป็นแนวแบบ horror เป็นแนวผีนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็เป็น Hello Neighbor เว้ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ Hello Neighbor มันคือแนวอะไร ก็คือแนวอะไรวะเนี่ยเป็นแนว Neighbor นะครับผมทุกคนแนวผจญภัย ก็ลองไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมก็จะคล้ายๆกับ Piggy นั่นเองเว้ยทุกคนนะครับการอัปเดตเนี่ยก็จะมี AI bot เพิ่มเข้ามา มี map ต่างๆมากขึ้น แล้วก็มีจุดลับของ ending ด้วยนะทุกคนนะครับก็คือแบบความลับหรือเปล่าวะทุกคนนะครับสิ่งที่ทุกคนไม่รู้เกี่ยวกับ ending หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปหาเอาเองนะทุกคน แล้วก็มี new skin แล้วก็มีเครื่องมือใหม่นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยแล้วกันนะครับใน map Kitty Chapter เว้ยผมทำการบ่นมานานแล้วนะครับทุกคนแค่นี้ก็จะครึ่งเรื่องแล้วเนี่ยมาเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าเว้ยทุกคนครับเกมนี้ก็จะเป็นของ Gap Studio นั่นเองเว้ยทุกคนครับมาเรามารีวิวกันเลยแล้วกันนะครับผมทุกคน โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการมาอยู่ใน map ของ Kitty เป็นที่เรียบร้อยแล้วเว้ยทุกคนนะครับโอเคครับผมก่อนอื่นเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ รู้สึกว่าบ้านนี้ทุกคนคุ้นๆไหมถ้าใครรู้ว่าเป็นบ้านของการ์ตูนอะไรนะครับ หรือว่าเป็นของอะไรนะครับ ผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะเว้ยแต่ว่ามีรูหนูตรงนี้แล้วก็มีเป็นแบบว่าทอมเอ้ยไม่ใช่คนดูสามารถคอมเมนต์ไว้ได้แล้วกันนะครับ ก็คือเป็น Kitty นั่นเองนะครับผมคุณนึกว่าเกมบาร์บี้แต่งตัวโอ้โหมาเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ตรงซ้ายมุมก็จะมีคำว่า shop ไว้ทุกคนนะครับอุ้ยเราสามารถผ่านประตูไปได้นะครับอุ้ยเท่เท่เท่ชอบนะครับผม แล้วก็มี skin ด้วยเว้ยทุกคนนะครับ เราสามารถเป็น skin นี้ได้ นี่แหละทุกคนครับ Tom and Jerry แบบของจริงนะครับผมทุกคน แล้วก็มีอาวุธด้วยเว้ยทุกคนครับ เราสามารถซื้ออาวุธได้ แล้วก็มีบูธนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือน game pass มากกว่านะครับทุกคนได้ชีสคูณ 2 มากขึ้น โอเค ด้วยความที่ผมไม่ได้เทพทูแบบพี่คัชชาไว้ทุกคนครับกูก็จะไม่เล่นละกันนะ ใช่ผมจะขอเล่นแบบปกติแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมด1 player เว้ย เราสามารถเล่นได้ไหมครับทุกคนแบบนี้ ก็คือโหมดแบบว่าเล่นกับ bot หรือเปล่าหรือว่ายังไง โอเค เรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าเว้ยทุกคนครับ นี่กูแค่กด1 player แต่กูต้องไปเลยเหรอ โอเค อันนี้คือโหมด multiplayer นะครับผม เดี๋ยวเรามาทำการกด play กันเลยดีกว่าเว้ยทุกคนฮะ เฮ้ยมาเลยเรียบร้อยเว้ยทำไมรู้สึกว่ากูเล่นแค่คนเดียววะทุกคนครับ แล้วโหวต map ก็โหวต map ได้แค่ map เดียวด้วย แล้วมึงจะให้กูโหวตทำไมวะ กูไม่เข้าใจมึงจริงๆเลย เออ นะครับ ผมเป็น House Chapter 1เว้ย เดี๋ยวเราจะขอเป็น bot ละกันนะครับผมทุกคนนะ bot เป็นแบบยังไงดี ผมไม่รู้อ่ะทุกคนนะ รู้สึกว่าจะมี bot เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเจอรี่ oh my god cheese เฮ้ย Kitty นะให้นายโดนแน่เพื่อน what นั่นมันคืออะไรนะเอ้าทำไมทอมทำไมเจอรี่กูเป็นอย่างนี้วะทุกคนนะครับ รู้สึกว่าทำไม เนี่ยแล้วทอมแม่งยืนขำยังไงทุกคนนะครับ ชีวิตจริงนี่คือทอมโง่มากๆเลยนะครับทุกคน what the fuck เออ คืออะไรวะทุกคนครับ เดี๋ยวเราขอทำการ skip เลยแล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าเจอรี่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเปิดประตูกันเลยแล้วกันนะครับ ผมทุกคนก็จะมีห้องเปียโนอาฮ่ามันมาแล้วเว้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่า อย่าทำกูเลยอย่าอะ What the fuck โอเคงั้นเรามาเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ ผมในโหมดนี้มาผมขออีกสักตาหนึงเว้ยทุกคนนะครับตานี้ผมว่าแบบผมไม่แพ้หรอกเว้ยทุกคนครับมาน่าจะได้แบบมันเล่นได้แค่ map เดียวหรือเปล่าวะทุกคนนะครับเพราะว่ามันมีแต่ House Chapter 1เว้ยหรือว่ามันเป็นแค่โหมดของแบบ multiplayer วะทุกคนครับ เอ้ยแต่ว่าอันนี้ไม่น่าใช่ multiplayer นะครับทุกคนงั้นกูขอเลือกเป็น bot โง่ๆแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเป็น bot อะไรเว้ยเดี๋ยวเราขอทำการ skip เลยแล้วกันนะครับผมทุกคน Kitty ตอนนี้มันกำลังนอนหลับนะครับผมสักชั่วขณะเว้ยโอ้โหไอ Kitty เอ้ยมึงนอนหลับขนาดนี้มึงตายเฮ้อะนะตอนนี้อ่ะ ทำไมข่าวนี้มันถือเลื่อยเว้ยทุกคนข่าวนี้มันถือเลื่อยเว้ยโอ้โหตอนนี้ผมต้องทำการออกไปก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคนนะเฮ้ย Kitty มันไม่มาเว้ยทุกคนนะครับ ชิบหายแล้วไงทุกคนนะครับตอนนี้เราก็ทำการลงมาเว้ย Kitty มันจะทำการลงมาหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ก็ทำการจู๊กไปแล้วมันมีที่จู๊กอะไรบ้างวะทุกคนนะครับโอเคมีจู๊กตรงนี้เว้ยเฟี้ยวนะครับผมทุกคนถือว่าเฟี้ยวไม่เฟี้ยวทำไมเขาเลี้ยว แล้วมันไม่ได้เปิดประตูแล้วมันเข้ามาได้ไงวะทุกคนมันเข้ามาได้ไงมันเข้ามา อย่าเข้ามาวันนี้กูจะได้เล่นกับเขาไปทุกคนครับมามึงมาดิมึงมาดิ <laughs> มึงมาดิ <laughs> บอทมึงฉลาดนักเหรอเฮ้ยกูเล่นกับมึงอย่างนี้ไปทั้งวันเลยมาเพื่อนมาเราขอปิดแล้วกันนะครับผมทุกคนนะ ตอนนี้มันถือมาเว้ย <laughs> กูจะทำให้มึงรำคาญกูเลยอ่ะเพื่อน โอ้โหเมื่อไหร่คือกูจะไปได้วะทุกคนครับเออมันต้องอย่างนี้เว้ยเราต้องไปล่อมันมานะครับผมทุกคนนะฮะ โอเคโอเคเข้าใจละ <laughs> มันไม่มาเลยว่ะทุกคนครับเดี๋ยว ได้ต้องมาตรงนี้ มันไปไม่ได้เลยเว้ยทุกคนครับมาเพื่อนฮึบโอเค โอเคแล้วกูจะไปยังไงฮัลโหล ฮัลโหลอ่ะมาตรงนี้แล้วกันเพื่อนมานาย ฮึบมาอยู่นี่ ทอมทำไมนายโง่ยังเลยอ่ะ โอเคครับโอเคครับทอมกูจะไปที่อื่นแล้วไม่ไหวแล้วครับผมทุกคนฮะตอนนี้คือเราต้องทำอะไรบ้างวะผมเป็นคนที่เล่นพิกกี้ได้กากมากเลยนะครับแล้วก็มีกับดักงูๆวางเอาไว้ด้วยเว้ยทุกคนครับเราต้องทำยังไงเนี่ยตอนนี้คือเรายังทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยทุกคนครับแล้วก็มีที่ไหนไม่รู้เว้ยตอนนี้เราสามารถขึ้นไปชั้นบนได้นะครับผมทุกคนเราขอไม่สนใจไอ้ทอมก่อนแล้วกันนะเพราะว่าคือเอ้ย Kitty มันได้นอนเว้ยทุกคนครับชั่วขณะโอเคเราสามารถเปิดประตูได้ไหมเปิดได้เว้ยทุกคนครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้คือมีประตูอะไรวะทุกคนครับรู้สึกว่าผมจะไม่รู้เว้ย โอเคตรงนี้ก็คือที่ลงไปนั่นเองนะครับผมทุกคนฮะแต่ว่าคือกูจะลงยังไงอ๋อตรงนี้ก็สามารถลงได้โอเคเพื่อนทำไมมันไม่เปิดอ๋อมันไม่ล็อกเว้ยทุกคนครับตรงนี้ก็คือดีมาก เฮ้ยกูสามารถจุอย่างนี้ได้เลยเว้ยทุกคนนะครับมาทอมมึงมาตรงนี้เลย ยูมาตรงนี้ฉันได้เลือกนายแล้วเพื่อนฮึบ เรียบร้อยเรียบร้อยฮึบตอนนี้นะครับผมรอทอมมันมาก่อนแล้วกันเว้ย เรียบร้อยเว้ยทุกคนนะครับแล้วกูจะจูยังไงน่ะตอนนี้คือทอมเนี่ยเริ่มมาตรงนี้แล้วนะครับผมทุกคนนะเราไม่ไหวแล้วเว้ย ยังไงต่อเนี่ยทุกคนนะครับเราต้องเปิดประตูแล้วเพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรนะครับทอมมึงอย่าเพิ่งมามึงอย่าเพิ่งมาทอม ทอมเอ้ยเฮ้ยทอมมันกระโดดได้ด้วยว่ะทุกคนทอมมันกระโดดได้ชิบหายแล้วไง Tom and Jerry Tom and Jerry The Game Show เว้ยทุกคนครับมันเหยียบกับดักตัวเองโง่เฮ้ยเกมนี้คือมันเล่นยังไงวะทุกคนครับใครที่เล่นเป็นก็มาสอนผมได้นะเดี๋ยวผมลองดูก่อนแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างโอเคเราสามารถปิดได้เว้ยทุกคนนะครับ ปึ๊บ มันเห็นเราไหม ถ้ามันเห็นเราเราจะรีบเปิดนะครับทุกคนจะรีบเปิดแบบนี้เลยใช่มันเห็นไหมมันเห็นกูไปแล้วมาดิวะ ไอ้ทอม มาเร็วเพื่อนเดี๋ยวเราต้องล่อมันก่อนนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเกมนี้มันเล่นยังไงอะฮะทุกคนโอเคขอเปิดประตูก่อนแล้วกันตรงนี้ก็เปิดไม่ได้ด้วยยังไงเนี่ย เอายังไงดีทอมมาแล้วเว้ยทุกคนนะครับตอนนี้คือทอมมันลงมาแล้วโอ้โหทอมเอ้ยทอม มันวางกับดักไว้ด้วยเว้ยทุกคนครับคือผมรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยเหมือนผมจะแบบได้มาแค่หนีอ่ะทุกคนเข้าใจผมใช่ไหมฮึบโอเคโอเค ฮึบโอเคเพื่อนทำดีมาก Kitty ได้นอนไปแล้วเพื่อนเดี๋ยวเราขอไปก่อนแล้วกันนะครับผมตรงนี้นายอย่าเพิ่งมานะเพื่อนเฮ้ย มาดิมาดิ ฮึ ฟึบ ไปดิเฮ้ยมันวางกับดักไว้ด้วยว่ะทุกคนครับสรุปมันเป็นบอทหรือมันเป็นคนวะ โอเคตรงนี้คือยังไงอะทุกคนครับเราสามารถซ่อมมันได้ไหมมาดิทอม ทอมฮึบเรียบร้อย ตรงนี้คือยังไงบ้างทุกคนครับเราสามารถทำการยังไงไม่รู้อ่ะทุกคนนะครับทอม มึงต้องสะดุดกับดักตัวเองตายเฮ้ย มันมีกับดักวางไว้ด้วยเว้ยทุกคนนะครับมาดิทอม ทอมกูจะให้มึงเสียเวลาไว้เพื่อน เฮ้ยแต่ว่าเราไม่สามารถไปหาได้ไหมทุกคนครับตรงนี้นี่ว่าใช่ มา โอเคโอเคเราได้น้ำมันแล้วเว้ยทุกคนครับอันนี้คือต้องทำอะไรอันนี้ต้องใช้เกาะเว้ยทุกคนครับแต่ว่าคืออันนี้ยังไงนะมีอะไรบ้างที่เราจะให้ โอเคมีชะแลงเว้ยทุกคนนะครับชะแลงคือยังไงเนี่ยมันเอาไว้ตัดอะไรได้บ้างวะ ตรงนี้ก็คือยังไงทุกคนนะครับผมรู้สึกว่าผมเริ่มไม่เป็นเว้ย โอเคทอมมาตรงนี้ ทอมมึงมาเฮ้ยเฮ้ยอย่าใช้เอฟเฟกต์นี่วายวายทอมวายวายโง่จริงเลยทอม อย่าอย่าอย่ายอมแพ้ อย่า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 ละในกะอย่า <laughs> ผมรู้สึกว่าบอทตัวนี้มันโง่เว้ยทุกคนครับงั้นเราก็มีโอกาสที่เราจะทำการนี้ได้แต่เราต้องไปหาแผ่นบังมานะครับผมทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้คือแผ่นมันอยู่ตรงนี้เว้ย เพราะฉะนั้นเราจะล่อให้เจ้าทอมเนี่ยมันตกลงไปอีกรอบเว้ยทุกคนฮะ โอเค เอ้ยอ๋อเรียบร้อยทอมนายตกลงไปแล้วคือรู้สึกว่าเกมนี้มันเล่นยังไงนะครับผมถ้าผมรู้สึกว่าผมเล่นไม่ได้ความก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นจริงๆเว้ยทุกคนนะครับซึ่งสามารถสอนผมได้นะเดี๋ยวผมจะมาอีก part หนึ่งเว้ยตอนนี้ไอ้ทอมมันเริ่มขึ้นมาแล้วเว้ยทุกคนครับแต่ผมไม่รู้ว่าผมควรจะทำไงดีอ่ะ โอเคเพื่อน Kitty มันได้นอนไปแล้วเว้ยทุกคนครับโอเคเราจะทำยังไงได้บ้างเนี่ยทุกคนครับเราขอ drop ของไปก่อนแล้วกันนะคือเกมนี้ผมเล่นไม่เป็นเลยเว้ยทุกคนครับเอาเป็นว่าถ้าใครที่แบบอยากเห็นแบบว่าไม่แบบเอาแบบว่าไม่มันนะทุกคนครับถ้าแบบอยากเล่นเป็นก็ไปดูช่องอื่นได้นะครับเพราะว่าคือเล่นไม่เป็นจริงๆเว้ยเฮ้ยแล้วตอนนี้กูอะไรวะเนี่ยทุกคนครับพิมพ์หำโอ้โหเกินพิมพ์อะไรของกูวะเนี่ยทุกคนครับเดี๋ยวเราทำการลงไปก่อนเลยกันโชคดีนะที่ทอมมันเปิดประตูไม่ได้นะครับคือมันแบบเขาเรียกอะไรทุกคนนะมันกระโดดไม่ได้เว้ย ถ้ามันกระโดดได้คือผมตายเลยนะครับผมทุกคนฮะเกมนี้คือถ้าแบบเราจะหาทางออกเนี่ยมันไม่ได้นะเว้ยเราคงต้องอยู่ตรงนี้ไปนานๆเลยนะครับผมทุกคนฮะตรงนี้มีอะไรบ้างที่ให้เราทำ ฟึบเราสามารถหาคีย์ได้เว้ยเฮ้ยมันมาแล้วเว้ยทอมมันมาแล้วเว้ยมาแล้วหวามาแล้วเว้ยนี่ทอมมาแน่มาแน่ไรพรานเออเราเอาคีย์ไว้เว้ยทุกคนครับมันน่าจะมีห้องหนึ่งที่ล็อกนะนี่ไงห้องนี้ ฟึบ โอเค ทอมมันมายังวะทุกคนครับ ทอม มึงอย่ามาโผล่อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนครับแต่ว่าตอนนี้คือมันยังเปิดไม่ได้เว้ย ไอ้ทอมมันเป็นอะไรวะทุกคนเฮ้ยเป็นอะไร เป็นอะไรทอม เฮ้ยมันเป็นอะไรของมันวะทุกคนครับ <laughs> ไอ้ทอมเป็นไรวะทุกคนนะเฮ้ยงั้นก็สบายเลยทุกคนครับเรียบร้อยอ้าวไอ้ทอมมันหายแล้วนี่หว่าทุกคนครับทอมนายเป็นอะไรนายบอกเราได้นะเพื่อน มันขึ้นมาแล้วเว้ยทุกคนครับก่อนอื่นเลยนะทอม ทำไมนายเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนนายบั๊กอะไรนายบั๊กอะไรฮะบั๊กอะไร ทุกคนนะครับงั้นเราก็ง่ายแล้วเว้ยเราต้องหาทางออกให้ได้นะครับผมทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้เราจะเอาน้ำมันไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย แล้วตรงนี้คือมันต้องใช้อะไรวะชะแลงแปลงเหรอทุกคนนะครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่สามารถหาได้เว้ยทุกคนนะครับเราต้องหาก่อนแล้วกันนะตอนนี้ทอม มึงอย่ามานะ มึงอย่ามาอย่างเงี้ยนะทุกคนนะครับเราต้องหาแล้วเว้ย ไม่รู้ว่าจะหายังไงครับทุกคนนะ โอ้โห Kitty มึงนอนไปเลยนะนอน พี่ขอแหละถือว่าเองนอนไปเพื่อพี่นะตรงนี้คือเราจะไปยังไงวะทุกคนนะครับเราไม่สามารถหาอะไรที่มันสามารถมางัดเราได้เลยเว้ย ฟึบตอนนี้มันเริ่มมาแล้วเว้ยทุกคนครับ เอื้อชีด ชีดชีดมาเจ้าทอม มาเจ้าทอม มา หูมันเปิดประตูเองได้ด้วยว่ะทุกคนครับโคตรเฟี้ยวอ่ะเพื่อนมาปิดประตูให้ด้วยนะเปิดประตูให้หน่อยเร็วเพื่อนเอ้ยเราจะไปยังไงเนี่ยครับทุกคนครับแสดงว่าผมต้องไปดูคลิปแล้วเว้ยคือตอนนี้เนี่ยขอตั้งชื่อคลิปใหม่นะครับเป็น Tom and Jerry The Series เว้ยทุกคนนะครับคือมันไม่ได้เลยนะครับผมทุกคนทำไมมันยืนเหยียบกับดักตัวเองแล้วมันไม่ได้วะทุกคนครับเราต้องปิดประตูไปแล้วเว้ย ปิดประตูมันยังเข้าได้อีกนะครับทุกคนนะครับไอ้นี่เนี่ยมันฉลาดจริงๆเลยโอ้โห ยังไงเนี่ยทุกคนนะครับเราจูเก่งนะเว้ยเห็นอย่างเงี้ยเราเป็นเจอรี่มาก่อนนะครับผมทุกคนแต่ว่าคือตอนนี้คือยังไงอ่ะกูรู้สึกว่ากูไม่ค่อยเท่แล้วเว้ย เดี๋ยว shit โอ้เมื่อกี้มันทำร้ายผมเว้ยนายทำร้ายเราได้ไงเพื่อนอย่า เฮ้ยอย่าเฮ้ย ฮึเรียบร้อยนายเพื่อนเฮ้นายตายซะ ถ้าเราโดนทอมเราจะตายหรือเปล่าทุกคนครับเราต้องรอเวลาหมดหรือเปล่าเนี่ยทุกคนนะถึงจะชนะเนี่ยโอเคงั้นกูก็อยู่อย่างนี้แล้วกันนะเพื่อนเว้ยเว้ยเว้ยนี่ปิดแม่ง <laughs> ลืมไปเนี่ยว่ามันสำหรับหนูเว้ยทุกคนนะมาเร็วเพื่อนเดี๋ยว ปึ๊บอ่ะไปใหม่ โอเคไปใหม่มาเน่ ไปใหม่ <laughs> วิธีการแกล้งทอมแบบขั้นเทพเว้ยทอมมาเนี่ยโอ้ยแม่งเอ้ยเฮ้ยว่ากูจะได้แต่ละทีเนี่ยทำไมมันยุ่งยากจังเลยมาเน่ซิเพื่อนมาเน่เร็วเอ้ยเจอรี่รู้สึกว่ามันเป็นคนที่เท่สุดเลยเว้ยทุกคนครับใครว่าผมเท่บ้างวะผมไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ยมันมาแล้วเว้ยเฮ้ยมาเน่เร็วมาเน่เร็วทอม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 มาเน่ ปึ๊บเฮ้ย ชิบหายแล้วไงทุกคนครับเหลือ3วิเว้ยเราจะชนะหรือเปล่าอย่างเงี้ยเฮ้ยเราแพ้เว้ยทุกคนนะเราออกไม่ได้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Kitty เว้ยเดี๋ยวเรามารีวิวอย่างอื่นแล้วกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ ส่วนตรงนี้นะครับก็สามารถจะเติมได้นะครับผมแล้วก็มีอย่างนี้ด้วยเว้ยซึ่งผมเป็นคนเล่นไม่เป็นจริงนะครับ ซึ่งใครที่อยากจะแบบแนะนำนะครับ ก็สามารถแนะนำไปใต้เมนต์นะครับ ว่าเอ้ยพี่มันเล่นยังไงนะครับ บอก trick กันมาได้ เพราะว่าผมเป็นคนเล่น Piggy ไม่เป็นนะครับ อย่างที่ฟังมาจากข้างบนนะครับ ผมทุกคนที่เราได้อธิบายไปตอนต้นแล้วนะก็เกมนี้นะครับขอให้คะแนนที่ 9 แล้วกันนะครับเต็ม 10 เพราะว่าผมชอบแบบ Tom and Jerry มากๆนะครับทุกคนโอเค ก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไว้ทุกคน ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคนนะครับถ้าเล่นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่นให้อีกแล้วกันนะทุกคน โอเคส่วนวันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วเว้ยทุกคนครับ เจอกันนะผม บ๊ายบาย จุ๊บๆฟิว แนะนำเกมมาได้นะครับผมแต่ไม่เอาเกมเมียนะ หยอกเล่นนะครับผมเจอกันนะฮะ